สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้นะครับเรากลับมาพบกันเป็นคลิปแรกของเย็นวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผมมีล้อ ของ Toyota Harrier นะครับหรือ Lexus ก็ได้นะครับผมบอกว่ามันก็เป็นล้อตัวเดียวกันแหละนะครับต่างกันแค่ฝา นะครับใส่ของ Harrier หรือ Lexus แค่นั้นนะครับล้อตัวนี้เป็นใส่ฝา Toyota งั้นผมจะพูดเป็นล้อของ Harrier แล้วกันนะครับตัวนี้เป็น Harrier ตัว Minor Change นะครับเป็นล้อประมาณปีหนึ่งสี่นะครับเป็นขอบสิบแปดล้อสี่ Hyper นะครับตัวนี้เอาไปใส่กับรถทรง เอส ยู วี ได้เลยนะครับของ Lexus หรือ Harrier ก็ได้นะครับตัวนี้รัดอยู่กับยางมิชลินสองสามห้า ห้าห้า สิบแปด นะครับก็คือใส่ได้นะครับสวยงามนะครับถ้าผมจะไม่ผิดนะอ่านเห็นไหมครับสองสามห้าห้าห้าสิบแปดอันนี้เป็นสเปคของ Harrier นะครับตรงรุ่นเลยนะยกทั้งชุดไปใส่ได้เลยนะครับตัวนี้ เป็นสเปคห้ารู หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสามก็คือลากเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสาม มิล นะครับเพราะฉะนั้นเขาจะใส่ได้กับรถเอาผ่าน เวลไฟ แคมรี่ วิโก้ รีโวตัวเตี้ย อินโนวา เอสติมานะครับแล้วก็โคล่าคอร์ส ใส่ได้นะครับส่วนสเปคยางก็ว่ากันนะครับเปลี่ยนได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาถ้าชอบนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะนะครับมาดูหลังล้อกันนะครับล้อแท้ นะครับอย่างแรกเลยนะครับต้องมีตา โตโยต้านะครับล้อแท้นะนะครับแล้วก็เป็นขอบสิบแปด กว้างเจ็ดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตสี่สิบห้า นะครับออฟเซ็ตสี่สิบห้านะนะครับเมื่อกี้ผมแอบทำเรื่องเห็น ล้อตัวนี้ตีตาใช้ได้ นะครับก็คือผลิตมาจากจีนนะครับก็คือถ้าว่ากระทรวงเลยคือรถพวกนี้มันเป็นรถนำเข้า นะครับเป็นรถนำเข้า นะครับยังไงสนใจสอบถามมาได้นะนะครับล้อแท้นะครับเหลือไม่เยอะแล้ว นะครับนับจำนวนชิ้นได้ในร้านเรานะครับที่มี นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนอยู่เลยซอยเทียนทะเลยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบเอ็ดมาสองร้อยเมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ